กราบสวัสดีทุกท่านพบกับผมพาโบจิกโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่ม VIP ที่มีทีเด็ดบอลเต็งระดับความมั่นใจ 80-90% กันเลยนะครับ ที่จะมีแจกแค่ในกลุ่ม VIP เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 6 สิงหาคม พศ 2566 นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็งจะอยู่ในศึกอังกฤษคอมมิวนิตี้ซินเป็นทางด้านทีมแมนซิตี้พบอาร์เซนอลในเวลา 22 นาฬิกาตรงของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับ ผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลยชนะ 4 แพ้ 1 นัดล่าสุดก็พลาดแพ้กับแอตเลติโกมาดริดด้วยสกอร์ 2-1 ที่บ้านตัวเองนะฮะก็น่าเสียดายฮะทำมาได้ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็พลาดแพ้มานัดล่าสุดนะฮะส่วนด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควรเลยชนะ 2 แพ้ 1 และเสมออีก 2 นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับโมนาโกด้วยสกอร์ 1-1 ที่บ้านตัวเองมาด้วยนะสถิติที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับก็เป็นด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่ชนะไปได้ 5 นัดติดเลยนะนัดล่าสุดก็ชนะอาร์เซนอลด้วยสกอร์ 4-1 นะผมก็ดูเดือดนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะวันนี้นะผมก็ชอบทางเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะผมคิดว่าแมนซิตี้มีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เปิดให้แมนซิตี้ต่อ 1 ลูกวันนี้คิดว่าแมนซิตี้นะครับจะยิงมาด้วยสกอร์ที่ขาดได้สกอร์ที่คาดนะแมนซิตี้ชนะ 2-0 แน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จิกโกบอลนะครับวันนี้จิกโกบอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ